วันก่อนวันก่อนเรามานั่งคุยมี โยมมานั่งคุยกัน มาค้างคืนที่นี่แล้วก็เลยนั่งสนทนาการทำกันแล้วเปิดหัวข้อเรื่องนี้ขึ้นมา เกี่ยวกับพระศาสนากับพระสงฆ์ ก็เลยอยากอยากจะ ทำความเข้าใจให้พวกเราหน่อยหนึ่งว่า พระพุทธศาสนาเนี่ย มันเป็นมันเป็นศาสนาที่เป็นนามธรรมนะ พระพุทธศาสนานี่เป็นศาสนาที่มุ่งเน้นเรื่องเรื่องภายใน เพราะว่า ในพระไตรปิฎก ที่พระเจ้าท่านบัญญัติ บัญญัติชื่อสามารถที่จะบัญญัติสมมุติชื่อ สภาวะธรรมต่างๆเนี่ยมันเป็นสภาวะธรรมภายใน ที่ท่านนำมาบัญญัติต่างๆเนี่ย ทีนี้พุทธศาสนาเนี่ยมันมันไม่ได้อยู่ที่ตัวบุคคล แต่มันอยู่ที่ ที่แก่นแท้ของมันคือสภาวะข้างในอ่ะ แต่ว่ามันต้องอาศัยตัวบุคคลเป็นตัว ดูแล ตัวบุคคลเป็นตัวทำให้เป็น เป็นสิ่งที่ยืนยันเห็นได้ชัดอ่ะว่าเนี่ยมันยังมีพระพุทธศาสนาอยู่แต่ในแท้จริงแล้วพุทธศาสนาเนี่ย มันเป็นเรื่องของนามธรรมล้วนๆ เหมือนกับสาวกสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใด ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติ สมควรไปแต่ออกจากทุกข์อันนี้อันนี้เรียก เรียกว่านั่นแหละเรียกสงฆ์สาวกของพระพุทธเอ่อพระผู้มีพระภาคเจ้า หรือแม้แต่ ตั้งแต่โสดา โสดาคือผู้ที่เห็นธรรมอ่ะ การเห็นธรรมก็คือเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาเห็นสิ่งนั้นทั้งมวลล้วนดับไปเป็นธรรมดานี่คืออาการของผู้เห็นธรรมนะ เห็นทุกเรื่องเกิดขึ้นและเห็นทุกเรื่องดับไปเนี่ย อันนี้ก็เป็น ถ้าจิตใจจิตใจมันเข้าถึงจริงๆปุ๊บมันจะทำลายสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาและศีลปตปรามาสไปเองมัน อันเนี้ยตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นฝ่ายนามธรรมที่ ไม่ใช่มีรูปธรรมอะไรเลย ไม่สามารถจะบอกได้ว่าบุคคลเนี้ยบุคคลนี้บุคคลนั้นบุคคลนู้นเป็นโสดาบันเพราะการเป็นโสดาบันโสดาสกิทาอนาคาเนี่ยเป็นเรื่องข้างในล้วนๆไม่ได้เกี่ยวกับข้างนอก ไม่ได้เกี่ยวกับข้างนอก นี่พุทธศาสนาจึงต้องอาศัย อาศัยข้างนอกอ่ะเรียกเหมือนมันเรานึกถึงภาพต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ยมันจะมีเปลือกมีเนื้อมีแก่น ถ้าแก่นมันแก่นมันจะเกิดขึ้นอยู่โดดๆก็ไม่ได้ต้นไม้ต้นนั้นก็จะไม่รอด แต่ถ้ามี มีแต่เนื้อล้วนๆไม่มีแก่นเลยต้นไม้ต้นนั้นก็ไม่มีสาระไม่มีประโยชน์เหมือนต้นไม้บางชนิด ที่มันไม่มีแก่นนะ อย่างต้นต้น ต้นนุ่นต้นไม้ที่มันโตเร็วๆอ่ะที่มันไม่สามารถมันไม่ไม่มีแก่นมีแต่เนื้อ มันก็จะผุพังได้เร็วขึ้น และบางบางต้นไม้มันมีแต่เปลือก เนื้อก็ไม่ค่อยมีแก่นก็ไม่ค่อยมี มันก็ไม่ยังไม่มีประโยชน์มากนะมีแต่เปลือกอย่างเดียวฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าในเปลือกอ่ะมันจะหุ้มเนื้อในเนื้อจะหุ้มแก่น นี่คือเงื่อนไขที่มันจะเกิดขึ้น ฉะนั้นบางครั้งเปลือกจะเสียหายไปบ้าง เปลือกจะเสียหายไปบ้างแต่เนื้อกับแก่นก็ยังคงอยู่ นะเปลือกก็คือเรื่องข้างนอกที่เราได้พบเห็นกันน่ะเห็นพระสงฆ์องค์พระเจ้าเห็นคนทำบุญเห็นคนเข้าวัดเห็นพระศาสนา ที่เป็นศาสนา วัตถุบ้างศาสนาวัตถุศาสนาพิธีบ้างอะไรพวกเนี้ยมันเป็นเป็นส่วนเปลือกของมันอยู่ นะเช่นการบวช การทำบุญวันพระใช่ไหมการไปวัดการไหว้เจดีย์การไหว้ ต้นโพการไหว้ สถูปต่างๆเนี่ยอันเนี้ยเป็นเป็นตัวเปลือก ที่คอยรักษารักษาเนื้อและแก่นเอาไว้ด้วย ฉะนั้นบางครั้งเปลือกเสียหายไปบ้างเนี่ยเราอย่าไป เราบางทีเราปฏิบัติธรรมเนี่ยเราจะเอา จิตใจเราเองไปพึ่งไว้ที่เปลือกอ่ะ ไม่เจาะถึงแก่น จะเห็นได้มากว่าบางทีไปพึ่งจากอาจารย์องค์นั้นอาจารย์องค์นี้อาจารย์องค์นู้นอ่ะพออาจารย์ท่านเสียไปหรือเสียหายไป หรือ หรือเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาปุ๊บเราก็จะหมดศรัทธาต่อพระศาสนาอันนี้อันนี้ไม่ควร ไม่ควรนะเพราะพระสงฆ์ทั้งหมดก็เหมือนกับ อ่าเหมือนกับเปลือก ที่จะทำให้เกิดเนื้อเกิดแก่น ในตัวท่านเอง แต่บางครั้งเปลือกมีแต่เปลือกแต่เนื้อกับแก่นไม่มีก็ต้องเป็นไปตาม และเราให้เข้าใจด้วยว่าเหตุการณ์ทั้งหมดในปัจจุบันนี้ไม่ใช่เกิดเฉพาะในตอนนี้ ครั้งพุทธกาลก็เกิดมาแล้ว นะมันจึงจะมีพระธรรมวินัยอ่ะ มีวินัยศีลแต่ละข้อแต่ละข้อก็เกิดจากมามาจากการบัญญัติการทำผิดพลาดของพระสงฆ์แล้วพระเจ้าก็จะบัญญัติ เพราะส่วนเปลือกเนี่ยมันจะเป็นส่วนทำให้เกิดอะไรความเลื่อมใสศรัทธาเป็นเบื้องต้น ต่อการประพฤติพรหมจรรย์ต่อการแสวงหาแก่น เนื้อและแก่นในพระศาสนา ฉะนั้นต้องเข้าใจดีๆก็เลยอยากจะเห็นมันมีข่าวมีข่าวเรื่องพวกนี้ให้ มากก็เลยกล่าวเตือนพวกเราเอาไว้นะ บางครั้งเดี๋ยวนี้ก็เรื่องทำบุญเหมือนกันนะ ทำบุญมันมีหลายอย่าง บางทีอ่ะ เออพระสงฆ์เสียหายแล้วไม่ต้องทำบุญกับพระศาสนาอะไรหรอกอ่ะ ก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่ถ้ามันไม่มีใครทำบุญเลยอ่ะเปลือกก็อยู่ไม่ได้ เนื้อก็อยู่ไม่ได้แก่นก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน นี่ถ้าเราเข้าใจจริงๆอ่ะบุญก็จะมีหลายระดับเช่นบุญบุญที่เป็นวัตถุทาน บุญที่เป็นวัตถุทาน บุญที่เอา เอาตัวเองไปทาน บุญที่เอาอารมณ์ทาน บุญทางวัตถุบุญทางกายบุญทางใจอย่างเงี้ยมันจะมีบุญอีกเยอะแยะมากมายไม่ใช่มีมิติเอ่อมิติเดียว อย่างเราเคยฟังไหมว่า บารมีสามสิบทัศอ่ะทานะบารมีทานะอุปบารมีทานะปรมัตถบารมีเนี่ย ทานะบารมีเบื้องต้นเป็นวัตถุทาน ทานะอุปบารมีเป็นเอาตัวเองเข้าไปทานคำว่าเอาตัวเองเข้าไปทานเนี่ยเอาตนเองเข้าไปทำประโยชน์ อย่างพวกเรามาฟังธรรมกันเนี่ยเอาตนเองเข้ามาฟังธรรมอันเนี้ยก็เรียกว่าเอาตัวเองเข้ามาทาน เอามาสนใจศึกษาพระธรรมคำสอนสนใจเรื่องการปฏิบัติสนใจรักษาศีลนั่นก็เรียกว่าเขาเรียกเป็นทานขั้นปรมะไออุปะแปลว่าเอาตัวเองเข้ามาใกล้ ที่มัน มันมีอานิสงส์สูงกว่า การเอาเงินทองหรือวัตถุสิ่งของ อันนี้ต้องเอาตัวเองเข้ามาทำเองตัวเองเข้ามาฝึกฝนเอง อันนี้เป็นทานขั้นที่สองที่เรากำลังทำกันอยู่เช่นบางคนสมาทาน สมาทานในการทำวัดบ้างสมาทานในการรักษาศีลบ้างสมาทานในการเลิกเหล้าเลิกอะไรต่างๆเนี่ยนี่ก็เป็นบุญที่เป็นอุปะเราเอาตนเข้าไปฝึกฝน นะ เอาตนเข้าไปฝึกฝน ไม่เคยให้ทานก็เอาตนเข้าให้ทานไม่เคยรักษาศีลก็เอาตนไปรักษาศีลไม่เคยภาวนาก็เอาตนมาภาวนาอันนี้ก็ อันนี้เป็นเป็นบุญขั้นที่สองส่วนบุญขั้นที่สามคือจิตที่ชำระอารมณ์เป็น จิตที่จาคะอารมณ์เป็นจิตที่ทิ้งอารมณ์ได้จิตที่อิสระจากอารมณ์ได้จิตที่ไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์มันนั่นก็เป็นบุญขั้นปรมัตถะคือขั้นภายใน แต่เราต้องเข้าใจเรื่องทานให้ดีๆว่ามันมีหลายระดับ นะ ดังนั้นมันก็ต้องถ้าทางถ้าทำให้ถึงที่สุดแล้วมันก็พ้นทุกข์ได้เหมือนกัน นะเหมือนกันนั่นแหละ ก็เลยอยากอยากบอกเอาไว้บางครั้งน่ะ เราไปให้ทานเหมือนกันนะเช่นเอาวัตถุเอาวัตถุทานน่ะไปให้กับ โรงพยาบาลบ้างไปให้กับโรงเรียนบ้างไปช่วยเหลือน้ำท่วมบ้าง ไปช่วยเหลือสงเคราะห์ คนยากไร้บ้างอันเนี้ย มันเป็นทานที่ ถ้ามันไม่ได้รับคำสั่งสอนอ่ะไม่ได้รับคำแนะนำในสู่การที่จะ ไปทำทานขั้นสูงสุดเรื่อยๆเนี่ยก็จะเป็นทานขั้น แบ่งปันขั้นทั่วๆไป ทั่วๆไปก็เหมือนไม่ต่างจากต้นไม้ แบ่งปันอาหารให้พวกเราเนี่ย แบ่งปัน อากาศแบ่งปันผลไม้นะหรือแม้แต่สัตว์เขาก็แบ่งปันชีวิตแบ่งปันอะไรกันเนี่ยอันนี้เป็นวัตถุทานเฉยๆที่เขาแบ่งปันกันขึ้น แบ่งปันกัน แต่ว่าถ้ามันอานิสงส์มากคือเมื่อให้ทานแล้วได้รับได้รับการสั่งสั่งสอนได้รับการชี้แนะทางเรื่องจิตวิญญาณเรื่องภายในด้วย เพราะความทุกข์ของโลกมันมีสองส่วนที่เราต้องศึกษา ส่วนหนึ่งเป็นส่วนความทุกข์ของร่างกาย ที่เราจะต้อง กระทบกับ วิถีชีวิต นะ อีกส่วนหนึ่งเป็นความทุกข์ของด้านจิตใจที่มันกระทบกับอารมณ์ นะกระทบกับการปรุงแต่ง ที่มันเกิดขึ้น แต่ถ้าเราไม่รู้สึกเราไม่ได้ฝึกไว้เลยอ่ะ ไม่ได้ฝึกทานไว้ภายในไม่ได้ฝึกหัดไว้บ้างเนี่ย แต่พอเราได้ได้ไปเจอกับพระเจอกับครูบาอาจารย์ที่ท่านได้สอนเรื่องการ ฝึกฝนเรื่องจิตเรื่องใจเนี่ยทานนั้นก็เลยจะมีอานิสงส์มากขึ้นเพราะจะนำไปสู่การประพฤติปฏิบัติคือการทำทานทางจิตใจ แต่ถ้าเราให้ทานภายนอกเนี่ยบางทีเราเราไม่รู้จัก เอ่อเราไม่รู้จักได้แต่มีความสบายใจแต่ความเข้าใจความเข้าถึง ซึ่งการที่จะจาคะอารมณ์ภายในอ่ะก็จะไม่ค่อยเกิด ไม่ค่อยเกิดด้านการคบกัลยาณมิตรคือคบพระสงฆ์เนี่ยพระสงฆ์เนี่ย จะมี ที่ท่าน คอยว่ากล่าวสั่งสอนคอยบอกกล่าวให้เตือนให้รับศีลนะเตือนให้ ฝึกฝนภาวนานะเตือนให้ทานนะอะไรก็จะมีอานิสงส์ ของมันไปด้วย เลยอยากอยากบอกว่าในช่วงนี้เวลานี้ข่าวเรื่องพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยมีมากมาย เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะเพราะไม่รู้ว่าเขาจะมีผลในการที่จะทำอะไรเกิดขึ้นมาอีกเยอะแยะ เกี่ยวกับการไปอยู่ของชีวิตพระ นะ ต่อไปในข้างหน้าไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น ทั้งที่ว่าหลายสิ่งหลายอย่างนะที่เกิดขึ้นมา เรื่องที่อะไรไม่ดีไม่ดีในเรื่องอื่นๆก็มีเยอะแยะมากมายแต่เขาทำไมเขาเจาะจงเอาเฉพาะเรื่องของพระสงฆ์ เรื่องอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย เขาไม่เอามาตีแผ่แต่เรื่องที่พระสงฆ์ดีๆก็ไม่ได้รับโอกาส ที่ได้เผยแผ่ เพราะว่าถึงเผยแผ่ไปก็ไม่มีใครสนใจเพราะจิตใจของ ทุกคนมีแต่อกุศล รู้สึกถึงว่าถ้าถ้าได้เกิดรับรับรู้เรื่องข่าวอกุศลมากๆเนี่ยเราจะรู้สึกสะใจรู้สึกดีใจรู้สึก ฉาบแช่งรู้สึกสมควรเนี่ยอันเนี้ยมันจะทำให้ ให้เรามีความสนใจมากแต่ว่าพระสงฆ์ที่ดีๆเราก็มีเยอะแยะมากมายเขาก็เราก็จะไม่รู้สึกอินกับเขาอะฟังแล้วก็แล้วไปอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะ ฉะนั้นเราพยายามเราต้องพยายามนะทำจิตใจเราให้ ให้เป็นกุศลบ่อยๆและเชื่อมโยงกับกุศลบ่อยๆ มันจะทำให้เราอะ พูดง่ายๆว่าคิดเชิงบวก อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในชีวิตน่ะ รู้สึกปรับจิตให้เป็นเชิงบวกให้หมด นะ แม้แต่เราภาวนาก็ตามอารมณ์ปฏิบัติธรรมเราก็ตามจะเป็นอารมณ์ดีหรือไม่ดีก็ตามนะ เราก็จะพยายามนำมาให้เกิดประโยชน์ต่อการฝึกฝนให้จิตใจได้รู้ได้เห็นได้ละได้วางให้ได้นี่ก็จะเป็นกุศลสูงสุดนะรู้จักเรื่องคบกุศลคบว่าคบกับกุศลเนี่ย มันจะทำให้เจริญเรื่อยๆเรื่องคิดเชิงบวก นะแล้วก็ละสิ่งที่เป็นกุศลออกไปอีกทีนึง มันเลยทำให้เรา อยู่กับโลกนี้ได้ทั้งทั้งดีก็ได้ทั้งไม่ดีก็ได้อยู่ด้วยความเข้าใจ นะอยู่ด้วยความเข้าใจ อยู่ด้วยความว่าไม่ต้องตกเป็นทาสของอารมณ์อีกต่อไปเนี่ยอันเนี้ยก็เลย เลยอยากกล่าว กล่าวเกริ่นก่อนว่าในช่วงนี้เวลานี้เนี่ยเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายเนี่ย ให้เราอย่าไปหมดศรัทธาต่อพระศาสนา อาจจะหมดศรัทธาต่อบุคคล คนใดคนหนึ่งพระรูปใดรูปหนึ่ง ก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าพระศาสนานี่อย่าไปหมดศรัทธาเพราะนั่นน่ะเป็นแค่ เป็นแค่เครื่องมือในการเห็น เหมือนกันเมื่อก่อนนะ อาจารย์นี่ก็เหมือนกันไม่ได้ หมดศรัทธาต่อพระศาสนาต่อต่อบุคคลที่อยู่ในพระศาสนาแต่ว่า มันมีความฉุกคิดอย่างหนึ่งว่า ในพระศาสนามีอะไรดี มีอะไรดีเนี่ยมันฉุกคิดไปเนี่ยว่ามันมีอะไรดีในพระศาสนาเนี่ย มันจึงมีผู้คนมากมาย หลากหลายให้ความสนใจให้การสนับสนุน ให้การอนุเคราะห์ให้การเอื้อเฟื้อ มาเลยนำนำมาถึงเรื่องทำให้เราได้เกิดการศึกษาและสืบค้น ว่าพุทธศาสนาเนี่ย มันมีความดีในเรื่องไหน ดังนั้นพุทธศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องที่เปราะบางมากๆนะเพราะว่าเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องนามธรรม ไม่สามารถจะเอานำเอามาเป็นรูปธรรมได้ นะ เหมือนกับเราได้สมมติเราไปเจอเงินหนึ่งร้อยบาทนะหนึ่งพันบาท ไอ้เงินหนึ่งพันบาทนี่เราเห็นนะแต่ความดีใจอ่ะไม่มีใครเห็น มีแต่เรารู้สึก นี่เหมือนกันพระศาสนาก็จะเป็นในรูปแบบนี้การหลุดพ้นหรือการอยู่อิการหลุดพ้นการไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์เนี่ยมันมีเราเท่านั้นที่จะรู้เห็นแต่คนอื่นไม่สามารถรู้เห็นกับเราได้ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวจริงๆและไม่มีใครช่วยใครได้ด้วย แต่มีผลต่อตัวเองที่จะใช้ชีวิตต่อไปในข้างหน้าเนี่ย จึงต้องเข้าใจว่าพุทธศาสนาเนี่ยจะเน้นเรื่องนามธรรมเป็นหลัก ไม่ใช่เน้นเรื่องรูปธรรมเป็นหลัก นามธรรมเนี่ยคือฝ่ายนามธรรมที่มันมีรักมีโลภมีโกรธมีหลง มีอยากมียึดเนี่ยมีตัณหามีทิฏฐิมีอุปทานสิ่งเหล่านี้เป็นนามธรรมทั้งนั้น ล้วนๆ และนามธรรมเหล่านี้นะ ถ้าไม่ได้รับการศึกษา หรือไม่ได้รับ การเรียนรู้หรือไม่ได้ทำความเข้าใจเนี่ย เขาจะมีอิทธิพลในการอยู่เบื้องหลังเบื้องหลังแห่งการขับดันให้เกิดรูปธรรมต่างๆเนี่ยอย่างให้เกิดการกลัวอย่างมหาศาลให้เกิดสงครามให้เกิดการ โลภโมโทสันให้เกิดการยื้อแย่งให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งให้เกิดการคดโกงนี่มันมามาจากความรู้สึกข้างในของแต่ละคนทั้งนั้นเลย แต่ทุกคนไม่ไม่เข้าใจไปเรียนรู้มัน แต่พอเราได้เรียนรู้มันได้เข้าใจมันน่ะแล้วไม่ตกเป็นทาสของมันน่ะ ไม่ตกเป็นทาสของมันเหมือนกับเราไม่ตกเป็นทาสของใครไม่รู้ที่คอยดักบงการเราอ่ะ แต่ตั้งแต่นี้ต่อไปอ่ะเราเขาไม่สามารถบงการเราได้เนี่ย เราก็จะอยู่อย่างเป็นสุข ไม่ถูกสิ่งเหล่านี้คอยดักชักใยคอยดักชักจูง คอยดักเสี่ยมสอน คอยดักทำให้เราหลงผิด มันจึงเป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องสำคัญที่สุดว่าชีวิตหนึ่งอ่ะถ้าไม่ได้ศึกษาเรื่องภายในของตนเองแล้วเนี่ยมันจะหาความสงบสุขหรือสันติสุขใน ในตนเองไม่ได้เลย นี่เป็นเรื่องจริง เพราะว่าข้างในอ่ะ มันมีผลต่อกันข้างนอก มันคอยดักบังคับชีวิตทุกชีวิตบังคับคนทุกคนให้ไหลไปตามอำนาจของมัน มีแต่พระธรรมคำสอนที่พระเจ้าท่านสอนเอาไว้เนี่ยเป็นทางออกเป็นทางรอด เป็นทางอิสระเป็นทางหลุดพ้น ให้ได้ เราเลย เราเลยต้องพยายามขวนขวายว่า แม้ข้างนอกไม่ดีแต่ข้างในมันดีอ่ะ เราอย่าไปสรุปผลทั้งหมด มันเหมือนกับเราเห็นผลไม้ชนิดหนึ่ง เห็นส้มลูกหนึ่งก็ได้ เมื่อแกะมาแล้วเนี่ยโอ้ส้มลูกนี้มันเสียนะ แต่มันเสียแค่กลีบเดียวสองกลีบ แต่เราโยนส้มทั้งลูกทิ้งไปเลยเราก็จะไม่รับประโยชน์เพียงแต่เราจะเอากลีบนั้น สิ่งที่มันเน่าเสียตรงนั้นออกไปที่เหลืออยู่เรายังกินได้ใช้ได้อยู่เนี่ยประมาณเนี้ย เราจึงต้องทำความเข้าใจให้มาก ทำความเข้าใจให้ดีเพราะว่าจะเป็นข่าวสารอะไรต่างๆที่เขา เขาทำขึ้นมาน่ะพอเบื้องหลังอ่ะบางทีเขาก็จะมีมันเหมือนกับเป็นเรื่องดีแต่ในเรื่องดีเนี่ย มันมีผลร้าย มีผลอะไรแอบแฝงอยู่เยอะแยะมากมาย นะแล้วแต่มันจะเป็นผลประโยชน์ ของใครบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ถึงแม้มันจะเป็นสัจจะเป็นความจริงอะไรก็ตาม มันจะเป็นเรื่องหนึ่ง เลยบอกให้เรามองแบบกลางๆเอาไว้แต่มองให้เข้าใจถึงแก่นแท้ว่า พุทธศาสนาไม่ใช่อยู่ที่ตัวบุคคลแต่เป็นภาวะที่เป็นนามธรรมแต่ตัวบุคคลนั้นน่ะ คอยอยากดูแล คอยอยากรักษาให้มัน ให้มันเป็น ให้มันเป็นประเพณีสืบต่อกันไปเรื่อยๆ นั่นเลยต้องเข้าใจนะ ต้องเข้าใจและทำตัวเองให้เข้าถึงเมื่อเข้าถึงแล้ว เนี่ยมันจะไม่หวั่นไหวกับความเปลี่ยนแปลงเพราะมันเข้าใจ มันจึงอยู่ได้ ก็เลยอยาก ให้ข้อคิดเตือนจิตเตือนใจกับพวกเราเอาไว้นะในการมอง ในการมองอะไรเนี่ยมองให้มัน กว้างๆเนี่ยมองให้มันมีหลายมุมมองอย่าไปมองแต่พื้นๆมองให้มันลึกซึ้งขึ้น เพราะโลกนี้ มันถูก ผลักดัน เนี่ยถูกผลักดันด้วย สอง สองบริบทนี่แหละบริบทฝ่ายรูปธรรมกับบริบทฝ่ายนามธรรม มันเป็นตัวพัฒนา มันจะเป็นตัวพัฒนาโลกใบนี้อยู่นะ หรือง่ายๆว่าส่วนหนึ่งโลกส่วนหนึ่งพัฒนาด้วยการคิด โลกส่วนหนึ่งพัฒนาด้วยรูปธรรมที่จะทำให้ตามความคิดนั้นมีผลขึ้นมา ความคิดเป็นนามธรรม แต่เอาความคิดนั้นไปสร้างให้เป็นรูปธรรมต่างๆเหมือนกันไม่มีผิดเลยพุทธศาสนาจะ ศึกษา เพื่อ สะสาง ให้เรื่องข้างในเราอ่ะ ข้างในเราอ่ะ ได้อยู่เย็นเป็นสุข ไม่ต้องเดือดร้อนนอนทุกข์แล้วก็ถูกอารมณ์เขาทิ่มแทงถูกอารมณ์เขาบีบคั้น ถูกอารมณ์เขาบังคับให้เราทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ ใช้บางครั้งใช้ภาวะความชอบบังคับเราบ้าง หรือบางครั้งก็ใช้ความภาวะของความชัง บังคับเราบ้างเขาก็สลับกันไปอย่างนี้แหละ เราเรียนรู้แล้วเข้าใจเขาแล้วเนี่ยจะอยู่กับเขาได้ เนี่ยจะอย่างเข้าใจ แล้วเราก็จะไม่ต้องตกเป็นทาสของเขาไป ฉะนั้นในในเบื้องต้นเนี้ยก็อยาก อยากกล่าวเตือนไว้เพราะว่ามันมีเรื่องราวให้เราได้ ได้เห็นได้สัมผัส ทางรูปธรรมเนี่ยเยอะนะ แต่ในนามธรรมเนี่ย มันยังไม่ไม่รู้จักว่าเบื้องหลังคืออะไร อย่างในพุทธศาสนาเนี่ยจะสอนในเรื่องนามธรรมล้วนๆนะเป็นแต่ส่วนใหญ่ ส่วนพิธีรีตองวัดวาอารามสถานที่ต่างๆก็เป็นแค่เปลือก คอยดักคุ้มไว้ว่ายังมีพุทธศาสนาอยู่นะศาสนาวัตถุศาสนาประเพณี ศาสนาธรรมคำสอนแล้วก็ศาสนาภาคปฏิบัติยังมีอยู่ มันเลยทำให้เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่า อ่าเพื่อรอคนบางคนที่จะฉลาด ขึ้นมาเพื่อสืบทอดและเข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้วเราจะเข้าใจว่าสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้านั้นไม่มีหญิงไม่มีชาย นะ มีแต่จิตใจที่เห็นตามความเป็นจริงของมัน ในเบื้องต้น นั้นอยากฝากเอาไว้ในข้อคิดเนี้ย